สวัสดีครับ เอ่อผม ฟักเหลืองแทรกเตอร์วันนี้ก็จะมารีวิว ถังหยอดปุ๋ยให้พี่น้องได้ได้ ดูกันนะครับ ว่าวิธีการใช้งานของมันมันใช้งานยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นถังสแตนเลส ที่เราทำขึ้นมาเองครับวันนี้ไม่ได้จ้างโรงงาน พับ อันนี้เราพับมือเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ ราคาก็ไม่แพงให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นใช้เป็นมอเตอร์ ที่ปัดน้ำฝน นะครับ เป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะแล้วก็มีโซ่มีสเตอร์ มี เฟืองขับนะครับ เพื่อที่จะ ปั่นปล่อยปุ๋ยออกมานะคราวนี้เนี่ย ไอปริมาณที่ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะ ใช้อยู่ปุ๋ยหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลนี่ก็จะใช้อยู่ประมาณสองไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ มันก็จะมีเกียร์ช้าเกียร์เร็วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ที่รอบของรถไถเราด้วยว่าเราวิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับ เราก็ปรับตามความเหมาะสม ของความเร็วรถนะครับ มีมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตการ ใช้งานให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้ของเราก็จะมีกล้องสวิตช์ไฟตัวนี้ หนึ่ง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 ชุดนะครับ เดี๋ยวลองลองสาธิตเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นใต้ดิน ไม่ใช่นะโทษทีอันนี้เป็นใต้บวก ส่วนตัวนี้มันจะเป็นใต้ดิน ถ้ามันสัมผัสกับตัวรถมันถึงจะทำงาน นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะจี้เข้าไปตัวนี้ผมติดติดไปแล้ว ติดขั้วบวกไว้ อันนี้เป็นใต้ดินผมจะจี้กับขั้วลบนะครับ อ่ะ จี้ปุ๊บเข้าไป อันนี้ก็จะเปิด อ่ะ ปุ๊บนะเครื่องก็จะทำงาน เครื่องก็จะทำงานนี่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง ครับลองเปิดเกียร์สองนะครับ อ่าเกียร์สองก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมฮะ เกียร์สองก็จะเร็วขึ้น อันนี้เกียร์หนึ่งอ่าเกียร์ก็จะช้าลง นะครับ อ่า ปิดครับ อันนี้ปุ้ยมันจะออกเอ่อ หนึ่งนาทีต่อหนึ่งกิโลนะครับ โดยประมาณ ปุ้ยจะออกหนึ่งนาที ต่อหนึ่งกิโล นะครับแล้วถั่วเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ สองไร่ต่อหนึ่งหนึ่งกระสอบ นะผมว่าก็โอเค อันนี้เนี่ยมันดียังไงตัวเนี้ย ผมว่ามัน มันคล่องกว่ามันมันสะดวกกว่าที่ใช้ พี ที โอ เพราะว่าเราจะย้ายไปใส่รถไถเล็กก็ได้ หรือจะใส่รถไถใหญ่ก็ได้ถอดไปใส่รถไถใหญ่ก็ได้ครับ มันก็จะมีขาจับตัวนี้นะมีน็อตเราจะมีน็อตไปให้หนึ่งชุด นะครับ น็อตหนึ่งชุดพวกใต้ฟงใต้ไฟตรงนี้ก็ก็ครบชุดนะครับให้จะให้ไปครบชุดไปติดตั้งใช้งานได้เลย นะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากพี่น้อง ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จาก ช่อง ฟักเหลืองแทรกเตอร์นะครับน้องใหม่ครับ ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นไง